ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพร้อมพันธ์กุลภาเข้ามาที่
กองใหญ่ในครั้งนี้เกิดขึ้นนะครับด้วยด้วยน้ำพักน้ำแรงของทุกๆท่านนะครับ
วัดบ้านคำสว่าง วัด ดารารามนะฮะ เพราะว่าวันนี้พิเศษมากๆครับที่ทางพระท่านอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านศุภชัยโพสุนะครับ
เจ้าหน้าที่ชุดสีกากีที่ที่ผมประสานไว้เจ็ดท่านนะครับผู้ใหญ่ ครับ ให้ขึ้นมาตอนนี้เลยนะครับ
ได้รับพระราชทานกฐินพระราชทานจากพระองค์เจ้าสมสวรีนะครับมาทอดถวายที่วัดแห่งนี้นะครับซึ่งมีบรรดาพี่น้องประชาชนมาร่วมงานกันมากมาย
เจ็ดท่านนะครับ
อย่างที่เห็นอยู่ในภาพในเวลานี้
เดี๋ยวผมจะซักซ้อมนิดหนึ่งส่วน
และในขณะนี้ครับที่วัดแห่งนี้ก็กำลังมีการสร้างศาลาโบสถ์
ส่วนท่านแขกผู้มีเกียรติก็ เรียนเชิญนะครับนั่งประจำที่เลยนะครับ
ซึ่งต้องใช้งบประมาณเป็นอย่างมากเลยนะครับซึ่งในขณะนี้ก็ทางพระท่านอดีตรัฐมนตรีศุภชัย โพธิ์สุมาพร้อมกับภรรยาแล้วนะครับ
นะครับ
และท่านศุภชัย
ลงไป
โพธิ์สุพร้อมภรรยานะครับวันนี้
บริเวณ ศาลหลวงพ่อองค์ใหญ่นะครับเพื่อที่จะอัญเชิญผ้าพระกฐินนะครับโดยนะครับเมื่อไปถึงแล้วนะครับท่านก็ได้
มาทำหน้าที่ในการเป็น ประธานในการทอดถวายผ้ากฐินพระราชทาน จากพระองค์เจ้าสมสวรีพระวรราชาธิดามาตุครับที่
ทำความเคารพนะครับแล้วก็
วัด
จุดไฟ
ดารารามบ้านคำสว่างตำบล
ใส่เครื่องเสียงนะครับก็จะได้บรรเลงเพลงนะครับได้เตรียมไว้นะครับ
นาคำอำเภอศรีสงครามในวันนี้ครับซึ่งมี
เพลงมหาชัยนะครับ
บรรดาข้าราชการและแขกเรือมาร่วมกันมากมาย
ให้ ท่านเตรียมไว้
วันนี้ครับทางท่านประธานหอการค้าจังหวัดนครพนมอดีตครับ ตอนนี้เป็นประธานหอการค้ากรมจังหวัดแล้วก็เป็นกรรมการหอการค้าครับท่านมงคลตะสวรรณครับก็มาร่วมกุศลด้วยครับแล้วก็ที่ปรึกษาหอการค้าท่านสุเทพอติวรรณกุลครับ ประมงจังหวัดประจักษ์ เจริญรัตน์ คนนี้คุณอาคุณตาครับ ลักษกลสุริโย ครับตอนนี้ไปอยู่ที่จังหวัด อุดรธานี
ในการเตรียมทั้ง งบประมาณแล้วก็
ขนมจีน ตำมะละกอใส่ตำมะ
เจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านล่างนะครับตั้งขบวนเลยนะ
ครับท่านผู้ชมวันนี้พร้อมพันธ์กุลภาครับมาที่วัด
เพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับ ในระหว่างที่ท่านประธานนะครับได้ไปอัญเชิญผ้า
ดารารามบ้านคำสว่างตำบลนาคำอำเภอศรีสงครามนะครับมาร่วมในกฐินมหากฐินอย่างยิ่งคือกฐินพระราชทานของ
พระกฐินนะครับอยู่ใต้ฐาน พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ ในระหว่างที่
พระองค์เจ้าสมสวรีพระวรราชาธิดามาตุครับซึ่งได้พระราชทานให้กับทาง
บรรเลงเพลงมา ให้ทุกท่านยืนตรงนะครับ รวมทั้งที่อยู่ใน
พระท่านศุภชัยโพสุ
อุโบสถด้วยนะครับด้านบนนี้นะครับยืนหมดเลยนะครับ
อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการเกษตรและสหกรณ์นะครับ
หลังจากนั้น
มาทอดถวายที่วัดแห่งนี้ครับ
ท่านประธานได้ประคองผ้าพระกฐินเดินขึ้นมาสู่พระอุโบสถ
ทุกอย่าง ตกแต่งไว้อย่างสวยงามอย่างที่เห็นในเวลานี้นะครับ
ในระหว่างนี้ให้ทุกท่านยืนตรงนะครับ
สวยงามจริงๆครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมพิธีในการถวายผ้ากฐินพระราชทานครับ
เมื่อไปจุด ธูปบูชาพระรัตนตรัยเราก็ยืนตรงนะครับ
ครับเริ่มจากทางพระท่านรัฐมนตรีท่านอดีตรัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านศุภชัย โพธิ์สุครับอัญเชิญผ้ากฐินพระราชทานครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หันหน้าหาพระสงฆ์ หันหน้าหาพระสงฆ์ กล่าวคำถวาย
ผ้าพระกฐินทานนี้ ของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตย์ ทรงโปรดให้ข้าพเจ้าน้อมนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ซึ่งจำพรรษา การท่วนไตรมาสในอาวาสวิหารนี้ ขอพระสงฆ์จงรับผ้าพระกฐินทานนี้ กระทำกฐินทัตถารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาตนั้นเทิน
ยกถาดประเคน วางไว้ที่เดิม ยกเทียนปฏิโมกข์ วางไว้ที่เดิม จากนั้นไหว้หนึ่งครั้งกลับเข้าที่ กลับ
กฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ยอมอนุญาตให้ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งซึ่งมีสติปัญญาสามารถ อาจกระทำกฐินทารกิจไม่ให้เพี้ยนผิดต้องตามวินัยนิยมบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรรณนาไว้ว่า ภิกษุรูปใด ประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณมีสติปัญญาสามารถ รู้ธรรมแปดประการมีบุพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อกระทำกฐินทารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาตได้
พระกฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแด่ พระครูสังฆรักษ์คำลนจันทสาโร ผู้เป็นเจ้าอาวาสในวัดนี้ ซึ่งเป็นพระหุสูตรทรงธรรมทรงวินัย เป็นผู้ชี้แจงชักนำให้สหพรหมจารีสงฆ์บริษัทรื่นเริง เป็นผู้ให้โอวาทานุศาสตร์แก่ภิกษุสามเณรและคฤหัสถ์เป็นผู้ทรงกฐินมาติกาฉลาดในวินัยกรรม จะมิให้วินัยนิยมนั้นๆกำเริบได้ และเป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซจงสาธุการะขึ้นให้พร้อมกันเถิด
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านพูนสุขโพสุ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมนะครับ รูปที่สองกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านรัฐกิจพัฒตะดำรงกิจ อดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ห้านะครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลนาคำและอสมนะครับ สองพันร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ครับในโอกาสเดียวกันครับท่านผู้ชมครับก็มีบรรดาพี่น้องแต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบลครับนำต้นกัลปพฤกษ์
ต้นการบ้านหนองบางเท้านะครับสองพันแปดร้อย
มาร่วมทอดถวายในครั้งนี้ด้วยครับอย่างเช่นบ้าน
ออกเพิ่มขึ้นอีกเป็นสามพัน
หนองบาเท้าอย่างนี้ก็เป็นเงิน
หนึ่งร้อย
สองพัน กว่าบาทอย่างนี้มาร่วมทำบุญทำกุศลในกฐินพระราชทานในครั้งนี้ด้วยครับ
นี่ก็คือ ต้นการโรงเรียนวัดโพนบ่อนะครับ
กระผมต้องขอกราบขอบพระคุณ
สองพันเก้าร้อยแปดสิบบาท
ท่านผู้มีเกียรติและญาติพี่น้องที่รักและเคารพทุกๆท่านครับที่เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศมาร่วมทำบุญทอดถวาย
โรงเรียนต้นการโรงเรียนนาเรือพิทยาคมหนึ่งพันสี่ร้อยบาท
ผ้าพระกฐินที่ได้รับการประทานจาก
คณะครูวัดโพนบ่อนะครับสองพันเก้าร้อยแปดสิบ
พระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรชาย ในครั้งนี้
ต้นการพี่น้องบ้านนาแพงสองพันสี่ร้อยสี่สิบบาท
กระผมถือว่าเป็นมหา กุศลอันยิ่งใหญ่ที่
ก็ขออนุโมทนาครับขอบคุณคณะครูนะครับ
ที่ ขอมอบให้พี่น้องชาวจังหวัดนครพนมและ
โดยเฉพาะยิ่งวันนี้
ท่านผู้มีเกียรติทุกทั่วสารทิศได้รับส่วนบุญส่วนกุศล
ทางท่านผู้การเป็นที่การศึกษารองการก็มาเขตสอง
ไปด้วยกันเท่าๆกันทุกท่านทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้นะครับ
ท่านผู้การวัดโลกประเทศ ได้ มา ให้การสนับสนุนร่วมทำบุญนะครับ
และก็โอกาสนี้ขอกราบขอบพระคุณ ทุกๆท่านเป็นอย่างสูงไว้ณโอกาสนี้ครับ
มาเตรียมงานตั้งแต่ก่อนงานนะครับ ก็ได้คณะครู